สวัสดีครับ ผม WNN Beta Home ครับ หรือวุฒินะครับ วุฒิบายเลิฟนะครับ ก็ นะครับ วันนี้ก็กลับมา ทำคลิปกันอีกแล้วนะ ก็มาดูกันว่า ยามเช้านะครับ วันหนึ่งเราทำ ว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ ตื่นมาถึงปุ๊บนี่ก็ ใส่เสื้อละเพื่อน ก็ใส่เสื้อเลย ว่าวันนี้ นะครับ ก็ เอาอาหารให้ปลาครับช่วงเช้านี่ก็ช่วงเช้าๆนะ นี่7:30นะครับ วันนี้ วันที่30 ธันวาเนาะตื่น สายนิดนึงครับ พลาดเองครับวันนี้ ตื่นสายเฉยนะครับ ก็ ไข่แดงมีอยู่แล้วล่ะ แต่วันนี้เด็กๆต้องได้กินไข่ตุ๋นด้วย นะครับ วันนี้เด็กๆต้องได้กินไข่ตุ๋นด้วย ว่ามันครบวันมาแล้ว นะครับอาทิตย์หนึ่งผมจะให้กินอยู่2 วันนะ อาทิตย์หนึ่งผมจะให้กินอยู่2 วันสำหรับไข่ตุ๋นนะ อ่าฮะ อุ่นอุ่นอุ่นตุ้มนึ่งโอเค ซัดใช้หม้อนี่ก็ได้ ใช้กระทะแม่เหล็กก็ได้ มีอุ่นมีตุ๋นโอเค อันแรก ไม่เป็นงี้วะเนี่ย อะไรมันลงไปวะ เป็นยังไงเพื่อนๆ ไม่หม้อเป็นงี้วะ เดี๋ยวเช็ดออกก่อน นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปใส่น้ำก่อน นี่เดี๋ยวเราจะตุนไข่กัน เบื่อมันไหนวะ เอ๊ะบ้านนี้เป็นไง เบื่อนะ นี่ก็รู้สึก ก็ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับนะ ที่สระบุรีก็ ทุกปีไม่เคยเป็นแบบนี้นะไม่เคยมีลมนะ ลมเข้ามาไม่เคยถึงบ้านนะนี้โอ้โหปีนี้มาลมแรงลมดีมากครับ ลมโคตรดีปีนี้ลมเย็นลมหนาวเนี่ย มา ก็เราจะทำไข่ตุ๋นกันนะครับ นี่นะ ปลาผมน้อยนะปลาผมไม่ได้เยอะหรอกผมก็แค่นี้ ไข่ใบหนึ่ง นะครับแล้วก็มีถ้วย นะ <coughs> นะครับนะ ก็มีถ้วยแล้วก็ นี่เราทำก็ นี่เลย บางคนอาจจะเอา ง่ายก็ รอน้ำเดือดแล้วก็เทไข่ลงไปเลยนะครับ ผมว่าบางคนก็ทำกันแบบนั้นนะผมก็ไม่ได้ อะไรนะครับใครอยากทำแบบไหนก็ทำนะครับ ก็ช่วงเช้านี่ไม่ได้ไปช้อนอะไรแดงเลยนะ <coughs> ขอไปครับ ช่วงนี้ เลดติดคอบ่อยมาก โอ้หมุนเช้านี้หมุน <coughs> นะครับ โอเคอันนี้ก็ เริ่มน้ำใส่น้ำสักหน่อยหนึ่งนะเพื่อน ใส่น้ำเสร็จคราวนี้ก็ตีคนให้มันเข้ากันนะครับ นะลองตีต้องคนให้มันเข้ากัน โอเค ขออนุญาต ดูก่อนนะ โอเค เนื้อไข่เนียนดีนะครับ เนื้อไข่เนียนดีนะ ก็พยายามอย่าให้มัน ตีพยายามตีให้มันเนียนๆนะครับ นะครับนี่ฮะ หน้าตาไข่ที่เราไปทำไข่ตุ๋นก็จะราวๆนี้นะ ยังขาดอุปกรณ์อีกอย่างนะ ก็ นี่ นะ ปั๊บปั๊บนี่ปิดมับจบ แล้วก็นู่นนะครับไปใส่ตัวนี้ ใช้ไม่เป็นหรอก ไอ้กระทะอะไรเนี่ย มาละนี่ เปิดแล้วปึ๊บ เจอ มันไงวะ โอเค น่าจะเป็นตัวนี้แหละ มันน้ำจะน้อยไปหน่อย น้ำจะน้อยไปหน่อย หรือเปล่าไม่รู้นะ คู่นะครับ หาไปดูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นี่นะครับ ก็คราวนี้ก็เดี๋ยวก็เปิดดูอีกทีนะ ไป ครับเมื่อกี้ก็ เอาไข่ตุ๋นเรียบร้อยเนาะก็ ถึงเวลาละ <coughs> ที่เราต้องไปเตรียม อาหารอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นอาหารสดนะครับผมจะให้ ประเด็นผมให้ไข่ตุ๋นด้วยแล้วก็ให้ ไหลสดนะครับ ผสมกัน นะครับ มีใคร <coughs> มีใครอยาก จะทำช่องฟอร์มแบบนี้ไหมครับ ถ้ามีนะเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้นะจะทำเป็นคลิปให้ นะครับ อ่ะมีใครไหมครับมีใครอยากได้ไหม ถ้ามีใครอยากได้วิธีทำก็ นะครับ ถ้าใครอยากได้วิธีทำก็ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์นะต้นทุน อยู่ ถุงกิโลละ70กว่าบาทนะแล้วก็ ไม้เนี่ย หมดไป1 2 3 4ขายอีก2ต้นเป็น6ต้นนะต้นละ20 บาท ถ้าใครอยากได้นะครับคอมเมนต์ให้ผมหน่อย คอมเมนต์มาบอกนะครับ ผมจะได้ทำคลิปให้ต่อนะครับสำหรับนี้นะ <coughs> นะครับ ไข่ตุ๋นมาแล้วนะ ก็ผมดูแล้วเราทำไข่ตุ๋นก่อนนะครับแล้วค่อยไปเอาไรแดงนะ ไรแดงของผมมันไม่ยากหรอกเนาะมันอยู่ในบ่อแล้วนะ <coughs> เลยมาคิดว่าเรามาทำไข่ตุ๋นก่อนดีกว่านะคันเลยนะครับ แล้วก็มีตะแกรงนี่นะครับแล้วก็มีกระชอนรอง จ้วงเลยครับไข่ตุ๋น ก็อาทิตย์หนึ่งให้กินไข่ตุ๋นสัก2 วัน นะครับผมมองว่ากำลังดีนะ ให้ไป2 วัน กำลังดีนะครับ อาทิตย์หนึ่ง ก็ เลือกกันดีๆนะครับเลือกวันกันดีๆสมมติว่าถ้าเกิดเลี้ยงแบบเลี้ยงไรแดงแบบผมก็จะเลือกวันที่แบบว่า <coughs> ไรแดงเราใกล้หมดนะครับ ไรแดงเราใกล้หมดแล้วเราก็ ใส่ไข่ตุ๋นเลยนะครับ กิน1 วันแล้วก็ พรุ่งนี้ก็เป็นไรแดงปกติอีกนะครับ เมียมาแล้ว ก็ มัน ไม่ยากหรอกเนาะเราก็บด เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำนะครับ น้ำ ใส่แล้วก็ล้างนะครับล้างอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมมีมือกล้องละเดี๋ยวให้มือกล้องมาก่อนนะ <coughs> นะครับมามีมือกล้องแล้วคราวนี้ ได้ถนัดกันละ นี่นะ ก็ต้องบดไปอย่างนี้นะเพื่อนๆ บดไปอย่างนี้นะครับ ก็มนุษย์เมียกลับมาจากที่ทำงานเนาะ ก็มาต้องมาช่วยกันบ้างนะครับก็นี่นะ แต่ตามธรรมดา ผมทำเสร็จไปนานแล้วแหละแต่วันนี้พอดีถ่ายคลิปนะ แล้วก็ เลยต้องมีคนช่วยหน่อยอันนี้ก็ล้างออกนะ ล้างมัน นี่นะครับไข่ก็จะร่วงไปนู่นนะ ก็นะครับ เอาให้หมดนะครับ ทำใหม่วันต่อวันนะครับถ้าเกิดจะทำผมไม่ค่อย เหลือทิ้งไว้ เพราะว่าเหลือทิ้งไว้ปุ๊บก็พอแช่ตู้เย็นแล้วผิวหน้าตรงนี้นะผิวหน้าตรงนี้มันจะเปลี่ยนไป ธรรมดาก็ไม่ใช้หรอกผมก็ตักไปทั่ว ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นี่แหละ ไข่หนึ่งฟองครับ อาทิตย์หนึ่งกินสัก2 วันเนอะเพื่อนๆ ก็ ให้แบบว่าไม่ใช่ให้2 วันติดนะ <laughs> ให้เว้นนะครับให้เว้นนะให้เว้นบ้างนะครับ เว้นวันเว้นวันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่นี้ผม จะใช้ช่วงที่แบบว่า ไรแดงของผมกำลังจะหมดบ่อแล้วก็ ให้นะครับแล้วก็มันจะรออีกบ่อหนึ่งที่ว่ากำลังจะบูมขึ้นมาก็ประมาณวันหนึ่งก็คืออย่างวันพรุ่งนี้ไรแดงอีกบ่อหนึ่งก็บูมละผมก็เอานี้มาใช้ เพื่อที่เราไม่ต้องไปตักไอ้บ่อที่กำลังจะบูมนะครับ ช้อนก็ ครับ นี่ก็ล้างออกไปหน่อย โอเคครับที่เหลือก็ทิ้งไป ความสะอาดเลยใส่แล้วก็ <coughs> เจ็บจังเลยนะ ถูกไหมเนี่ย น่าจะ พอ เดี๋ยวค่อยมาล้างใหม่นะ คลิปมันจะยาวไป เดี๋ยวห้อยไว้ก่อนนะครับ เก็บง่ายๆมา ดูกัน ล้างให้สะอาดนะครับดูน้ำที่ว่าล้างออกไปจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค ก็น่าจะได้ละ <coughs> มีการใส่นะครับ เอ๊ะมีแต่ถุงอย่างนี้ได้ไงเอ่ยถึงว่าเมื่อวาน ให้ไรแม่งมีจังหวะ อะไรก็ไม่รู้ รู้ว่าพลาสติกมันลอกข้างใน เช้าตะดุ้งตื่นมาอีกที7 โมง ที่หนูโทรมา ไม่ไปแม่ง โอ้ ปวดหัวเลยว่าจะไม่ลา อ่ะนะครับมา <coughs> ใส่สัก บอกแล้ว1 ช้อน กำลังดี โอเค
ครับต้องใส่สองสาหร่ายแดงนี่ นะ ถ่ายคลิปที่อะไรตื่นเต้นทุกทีนะครับ ตื่นเต้นแล้วก็ต้องมีการลืมมีการลนนะครับ บ้านไม่เรียกลนหรอกไม่ได้บ้านแต่บ้านไม่เรียกลืมว่าเขาเรียกลน ลนกล้องนะ ถ้าทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะไม่มีลืม แป๊บเดียวเสร็จด้วย นะ ก็ ที่วางไว้นี่เดี๋ยวร่วงนี่ ลม ไป เดินตามมาครับตากล้อง ไฟแดงกำลังขึ้นมา อันเนี้ยเราจะใช้บ่อนี้ให้หมดละ น้ำที่มันยังเขียวอยู่เพราะผมใส่ EM ไปนะครับนะ EM ก็จะเป็นจุลินทรีย์นะช่วยอีกเหมือนกันถ้าโดนแดดปุ๊บน้ำจะยิ่งเขียวเข้มเข้าไปใหญ่นะ แล้วก็ถามว่าแล้วเราจะสังเกตยังไงนะครับสังเกตดูที่ตัวไรนะตัวไรจะเริ่ม ถ้าสารอาหารเริ่มหมดตัวไรเขาก็จะเริ่มผอมนะครับ เริ่มผอมเริ่มตัวเรียวนะมันจะไม่อ้วนนะครับมันจะไม่อ้วนเหมือนบ่อนู้นนะครับแต่ตัวนี้บ่อนี้เริ่มเรียวๆแล้วก็วันนี้ก็ใช้ให้หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปใช้บ่อนู้นกัน นี้จะเป็นหัวเชื้อนะครับ ก็ มีอะไรเลี้ยงนะ แต่ใบอะไรเต็มไปหมด นะ เห็นแล้วงุนหงิดนะครับเห็นแล้วงุนหงิดตักทุกวันนะครับช่วงนี้หน้าหนาวก็ ทำใจครับ ครับ โอ้ ครับโอ้ยเกือบหน้าทิ่มเกือบหน้าทิ่ม รวบเลย รอบนี้ต้อง เขาเรียกว่าไงนะ ต้องเก็บแบบตามขอบด้วยนะครับ ตามขอบเยอะมากนะครับมองนี่ มันจะน้อยๆนะ ไฟมันเริ่มลงไปข้างล่างแล้วผมมาตักสาย จะถามว่าถ้าเราจะเอาก็เนี่ยครับ เราเลาะขอบ นะครับ นี่ก็ ถ้าประมาณขนาดนี้ ประมาณขีดกว่าๆนะ ยังไม่พอนะครับ อย่างน้อยก็2 ขีดน่าจะดี นะครับ นี่พอดีได้อยู่ นี่ครับนี่ก็วันนี้มาถึงปุ๊บเราก็ล้าง อ่ะหน้านี้อย่างที่บอกไปก็ ช่วงนี้ผมจะให้อาหารปลาใหญ่นะวันเว้นวันนะผมไม่ได้ให้ทุกวันนะครับ ว่า ปลาใหญ่มันอึนๆนะครับช่วงนี้เรายังไม่กิน ระบบขับถ่ายเขาไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ก็ ผมเน้นให้วันเว้นวันนะ รับปลาใหญ่นะครับ ว่ามันจะล้างกันต่อนะครับเอาสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกมาเนี่ย นี่ นะครับ เนี่ยคือตามธรรมดาเราต้องใส่ไข่ตุ๋นพร้อมกับไข่แดงอย่างนี้นะครับ นะมันถึงจะ โอเคนะเพราะว่านี้เราใส่ไปแล้ว เราใส่ไปในนี้แล้วนะมันจะมีปัญหานะ คือไข่มันชอบไปนอนก้นนะครับไข่ตุ๋นเนี่ย มันจะติดกันมันจะทำให้เราต้องลำบากเขย่าน้ำนะครับจะตักมาอย่างนี้ อะไรพวกนี้ออกหน่อย ลงไปปลาก็ไม่ได้กินหรอกแต่ว่า กันไว้ก่อนนะ นี่นะครับ ธรรมดาใส่2ช้อนตอนนี้ก็ใส่แค่ช้อนเดียวเพราะว่า มันมีไข่ตุ๋นอยู่ด้วยนะครับ เสร็จนะครับ ตอนนี้เราจะเน้นที่ปลากินไข่ตุ๋นนะครับ มาคราวนี้ก็ไปให้อาหารกัน นะครับ คลิปจะอาจจะยาวนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะลอง ทำแบบว่าเร่งๆปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างนี้แล้วก็ หยุดเฉพาะช่วงสำคัญนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงนะ นี่ตัวเมียตัวเดียวนะครับ ใช่ อันนี้เป็นคอกเยลโล่มุกทองนะครับสายของอาจารย์นะครับ สายของอาจารย์น้อยนะครับ ก็เวลาให้ก็ให้อย่างนี้ให้ไป นี่นะครับเป็น Nemo Black นะครับของ The Game นะก็ นี่เป็น yellow มุกทองของอาจารย์นะครับจากบ่อนู้นนะเอามา แยกกันไว้ไอตัวไหนที่มันโตๆใหญ่ๆผมว่าแยกมาไว้ละ งั้นเดี๋ยวสอยนะครับสอยเด็กๆหมด นี่เสา black light นะ เสา black light มี2กระมังมีกระมังนี้กับกระมังนี้นะครับปลาคอกเดียวกันนะครับเป็นปลาคอกเดียวกัน แบ่งครับ มันเยอะจัดเดี๋ยวก็มีปัญหานะครับ มันก็ได้ตกเยอะจัดอะเนาะ รุ่นนี้ ครับก็เลยต้องแบ่งด้วย ไม่มีปัญหา <coughs> อันนี้เป็น คอกนอกสายนะครับนอกสาย เป็นดำ copper ครับตัวนี้นะ ก็ผมก็ไม่ได้มาทำปลาได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ คอกนี้ก็ได้น้อยนะคอกนี้ก็ได้น้อยเป็น orange copper นะครับ อ่ะอันนี้เป็น yellow ทองอีกคอกหนึ่งอันนี้จะเป็นคอกพี่ของ กำมังนั้นนะครับ รอบแรกรัดได้น้อยเนาะก็นะครับ นี่นะ ก็อันนี้เป็น Red Galaxy ของ บ้านลักกี้นะครับ พ่อแม่เป็น copper นะ พวกพ่อแม่เป็น copper นี่จ่ายลูกดีๆนะครับ มา ห้องนี้นะ ยังไม่ได้แยกนะครับห้องนี้ไม่ได้แยกปลาถึงไซส์แยกปลาถึงไซส์ฟอร์มแล้ว <coughs> ร่วงตายไปเยอะนะเพื่อนๆบอกไว้ก่อนเลย เราก็ต้องให้มาคล้องหนึ่งต่อแล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นขวดบีบใส่ให้นะครับ อันนี้เป็นของลัคกี้นะครับ ก็ นั่นแหละ อ่ะโอเคครับ พอยัง อ่ะครับก็สรุปวันนี้นะครับตอนนี้ก็ 8:55 ละ ก็นี่ก็ไล่ให้อาหารมาช่วงนี้แล้วเดี๋ยว ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับพอดีว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ วันนี้ ก็เดี๋ยวก็วันหน้าผมก็จะมากับอีกคลิปใหม่นะครับ ก็ถ้ายังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง 700 Plakad Team นะครับนะลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนดูสวยนะครับนะ ก็ใครมีใจก็ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยก็ได้นะครับนะ ไม่กดไลค์ก็ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมชื่อนี้นะครับ WNN Beta Home นะครับหรือวุฒนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ
Check it out.